ดาวเสาร์ยกย้ายราศีนะครับวันที่ 5 ธันวาคม 2563 จะส่งผลอย่างไรกับคนทั้ง 12 ราศีนะครับราศีใดเจอรุ่ง ราศีใดจะร่วง มีเรื่องให้ต้องระมัดระวังกันมากน้อยแค่ไหน แล้วไอ้ที่ว่าดีเนี่ยจะดีเลยหรือไม่ หรือว่าต้องรอก่อน จะมีช่วงไหนที่ดีและไม่ดี วันนี้หาคำตอบได้ครบทั้ง 12 ราศีเลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magiccode Channel นะครับ อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ หรือว่าหมอแมนคนเดิมนะครับ เช่นเคยพบกันเป็นประจำนะครับแหมคิดถึง FC ทุกท่านนะครับ ห่างหายกันไปเนี่ยช่วงนี้นะ 3-4 วันก็ภารกิจนะครับ ในเรื่องของการตรวจดวงชะตาค่อนข้างมากเลยนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบนะครับการตรวจดวงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจดวงภาพรวมนะครับ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภและที่สำคัญใครชอบเรื่องของโชคลาภการจัดอันดับนะครับ ถ้าคุณฟังคลิปนี้อยู่นะครับ เราเรียกว่ามีวาสนาต่อกันแล้วนะ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็การกดกระดิ่งจะทำให้คุณไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่หมอแมนนำมาเสิร์ฟให้นะครับ หวังว่าจะชื่นชอบนะครับ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะครับ เอาละครับในเนื้อหาวันนี้เกณฑ์ที่ดาวเสาร์ยกย้ายราศีวันที่ 5 ธันวาคม 2563 นะครับ วันพ่อแห่งชาตินะฮะ พอเสาร์ยกย้ายแล้วเนี่ยจากราศีธนูเข้าสู่ราศีมังกรเป็นเกษตราธิบดีนะครับ ในเวลา 8:42 นาทีนะครับ ในเช้าวันเสาร์นะเช้าวันเสาร์เช้าวันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 ด้วย และเป็นวันเสาร์ด้วย แล้วก็ดาวเสาร์ย้ายด้วยนะครับแน่เสาร์5หรือเปล่า <laughs> นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่มันพอดิบพอดีนะครับ ลงตัวเหลือเกิน แล้วก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ วันนี้จะเคลียร์กันให้เข้าใจกันทั้ง 12 ราศีเลยว่าเสาร์เนี่ยที่เขากลัวกันนะกันหนาเนี่ยเป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวแห่งอุปสรรคขวากหนามเป็นดาวความทุกข์ความโศกเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ และในท่ามกลางกระแสที่ว่าดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความทุกข์โทษทุกข์ความทุกข์ความโศกอุปสรรคนานาประการในชีวิตเนี่ยมันมีข้อดีแฝงอยู่หรือไม่นะครับ แน่นอนว่ามีแน่นอน แล้วแต่ราศีเนี่ยก็บอกว่าแตกต่างกันไปนะครับ เอาละครับในคลิปนี้เข้ามาสู่คิวของชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับ ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่าง 14 พฤษภาคมนะครับไปจนถึง 13 มิถุนายน หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วมีลัคนาสถิตณราศีพฤษภเขาเรียกว่าลัคนาราศีพฤษภนั่นเองนะครับ ลัคนาก็ผูกตามวันเดือนปีเวลาเกิดสถานที่เกิดนะครับ ก็ผูกโดยโหรที่ท่านไว้วางใจนะครับ หมอดูประจำตัวของท่าน หรือว่าท่านจะเข้าในอินเทอร์เน็ตในสมาร์ทโฟน ก็ search เข้าไปว่าผูกลัคนาอย่างไรนะครับ ท่านก็ลองไปผูกดูนะฮะ คราวนี้เกณฑ์ที่พระเสาร์ย้ายราศีนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับราศีนะครับ <laughs> ลิ้นพันกันนะครับชาวราศีพฤษภหรือว่าลัคนาพฤษภเนี่ยจะบังเกิดผลอย่างไรบ้าง ดาวเสาร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะสุภะแปลว่าความดีงามความก้าวหน้าความประสบความสำเร็จการประสบความสำเร็จในชีวิตสถานะเขาเรียกว่าสถานะทางสังคมนะครับเขาเรียกว่าใครนึกไม่ออกก็ สุภะเนี่ยมันแปลว่าการมีหน้ามีตาถ้าเกิดดาวสุภะดีนะครับเช่นดาวสุภะเป็นเกษตรสุภะเป็นศรีเป็นเดชเป็นมนตรีหรือว่าสุภะได้คู่ดาวที่ดีนะครับแสดงว่าคนคนนั้นเนี่ยจะมีลักษณะของ คนนับหน้าถือตา ได้รับการยอมรับจากวงสังคมหรืออาชีพที่คุณทำนะครับหรือในวงการที่คุณอยู่นะครับสุภะเนี่ยมันคือความก้าวหน้าเพราะฉะนั้นถ้าดาวสุภะดีนะครับแสดงว่าชีวิตคุณมีความก้าวหน้าและแน่นอนฟังมาถึงตอนนี้คุณก็รู้แล้วนะครับว่าดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวราศีพฤษภคือดาวเสาร์และเสาร์เนี่ยยกเป็นเกษตรคือ มีความมั่นคงสมบูรณ์ดีงามก้าวหน้า สถานะทางสังคมถูกยกขึ้น ดวงชะตาคุณมีวิทยาฐานะที่ดีขึ้นได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานธุรกิจต่างๆก็มีการคืบหน้า มีการลงทุนอะไรใหม่ๆมีการเพิ่มเติมขยับขยายทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้าขึ้นนะครับนี่คือชาวราศีพฤษภนี่ซึ่งก่อนหน้านี้เสาเนี่ย เป็นมรณะนะครับซึ่งก็ถือว่าดีนะเสาเป็นมรณะเพราะว่าอะไรเสาเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ความทุกข์ ความกดดันความโทษทุกข์ให้ทายเสาที่นักโหราศาสตร์เขาชอบพูดกัน ความทุกข์ความเครียดความกดดันต่างๆนะครับ เป็นมรณะก็แสดงว่าไอ้ความทุกข์ความเครียดความมันเป็นมรณะมันได้มาลายหายไปนะครับแต่สิ่งที่ไม่ดีก่อนหน้านี้ก็มีชาวราศีพฤษภเนี่ยมีเรื่องให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอาจจะมีการถูก discredit ถูก discredit <laughs> นะครับขออภัยนะครับอาจจะพูด ติดขัดบ้างผิดบ้างอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าคุยกันเป็นเพื่อนกันก็แล้วกันนะครับอาจจะถูก discredit หรือว่าเขาถูกอะไรภาษาแปลว่า ลดความน่าเชื่อถือนะครับลดความน่าเชื่อถือชาวราศีพฤษภหลายๆคนช่วงที่ผ่านมาอาจจะถูกติฉินนินทาลับหลังนะครับอาจจะเป็นคนที่เคยคบหากันมาก่อนเคยคุยเคยสนิทชิดเชื้อกันมาก่อนแล้วก็ไปแทงข้างหลังคุณนะครับตลอดช่วงประมาณ2ปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยพฤษภเนี่ยโดนนะครับ มีเกณฑ์ให้ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงเสื่อมเสียในเรื่องของเครดิตต่างๆมีคนเข้าใจคุณผิดนะครับช่วงที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็คุณพ่ออาจจะเกิดอาการเจ็บป่วยหรือญาติผู้ใหญ่ผู้ชายเกิดอาการเจ็บป่วยหรือตัวคุณเองมีปัญหามีความขัดแย้งกับผู้ใหญ่เพศชายหรือเจ้านายในองค์กรที่เป็นเพศชายนะครับหรือดวงเนี่ยไม่ค่อยถูกโฉลกกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายนะครับ ก็แปลได้หลากหลายนะครับแล้วแต่ว่าชีวิตของคุณมันจะไปสัมผัสด้านไหนของพระเสาร์นะครับก็จะเป็นแบบนั้นคราวนี้เนี่ยพอพระเสาร์ยกย้ายนะครับ เป็นเกษตรในเรือนสุภะมีความเจริญก้าวหน้า แต่มันเป็นความเจริญก้าวหน้าจากสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมที่คุณทำอยู่นะครับมันอาจจะไม่ใช่สิ่งใหม่นะครับเพราะว่าสิ่งใหม่เนี่ย มันไม่ใช่ดาวเสาร์อ่ะเสาร์มันคืออะไรที่เป็นของเก่าอะไรที่แบบเดิมๆนะครับทำอาชีพเดิมของคุณอยู่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ว่ามันมีความขยับขยายมีการก้าวหน้านะครับก็เป็นอะไรที่ แล้วก็อย่างหนึ่งก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่คุณเหนื่อยมาที่คุณวิริยะอุตสาหะแล้วก็ลงทุนลงแรงมานานแล้วนะครับคราวนี้แหละมันจะได้ผล ย้ายเข้าไปปุ๊บเจอดาวพฤหัสบดีด้วยดาวพฤหัสบดีซึ่ง ได้ตำแหน่งเป็นนิจหรือว่านิจจะก็คือการเสื่อมค่านะครับหรือว่าอะไรที่มันเป็นเก่าๆของเก่านะครับคราวนี้พอเสาเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็ได้เกณฑ์ตรงที่ว่าเขาเรียกว่านิจจะพังคะราชาโยกนะครับเป็นการพอเสาเข้าไปก็ไปดึงดูดเอาความเป็นนิจหรือว่าความเสื่อมค่าของดาวพฤหัสบดีเนี่ยดูดออกไปนะครับเรียกว่าเหมือนลบลบกลายเป็นบวกอันนี้คือ เคล็ดลับนะขั้น advance เลยนะครับของ โหราศาสตร์นะครับพอดาวโทษทุกเนี่ยมาเจอกันปุ๊บนะก็คือว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งนิจเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ไม่ดีแต่ถ้าเกิดเจ้าเรือนนั้นเนี่ยเป็นเกษตรหรือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีเป็นอุดคือมหาอุดหรือเป็นเกษตรอะไรแบบนี้คืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีก็เรียกว่าจะช่วยให้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยดีขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่า ดาวเสาร์ย้ายรอบนี้นะครับ เด้งแรกก็คือเสาเป็นเกษตรก็คือเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์แล้วก็ความเข้มแข็งการก้าวหน้านะครับการมีหน้ามีตานะครับนี่คือเด้งแรกเด้งที่2นะครับดาวพฤหัสเนี่ยที่มาจากเรือนโชคลาภใช่ไหมครับแล้วก็มาจากเรือนมรณะเนี่ย โชคลาภก็มีโอกาสที่จะได้มากขึ้นด้วยสำหรับชาวราศีพฤษภนะว่า อิทธิพลคุณภาพของดาวพฤหัสบดีดีขึ้นไงนะครับดีขึ้นก็คือ up level ขึ้น <laughs> นะครับจากที่แรกเนี่ยเป็นนิจหรือว่านิจจะเนี่ยก็คือต่ำต้อยด้อยค่าหรือว่าต่ำกว่ามาตรฐานใช่ป่ะอาจจะมีเปอร์เซ็นต์สักประมาณ 50% พอดาวเสาร์เข้ามาเป็นนิจจพังคะราชาโยก ก็จาก 50% ขึ้นมาเป็น 70% อะไรแบบนี้นะครับอธิบายให้มันเห็นภาพนะแต่มันยังไม่ร้อยไงยังไม่ร้อยเพราะว่าตรงนี้ก็ยังเป็นนิจอยู่นิจหรือว่านิจจะเพราะว่าต้องอย่าลืมนะครับเกณฑ์ที่ดาวดวงนั้นจะหลุดจากการเป็นนิจหรือว่าหลุดจากการเสื่อมค่าได้เนี่ย เขาจะต้องมีองศาที่เกินกว่าองศาของคู่ธาตุนะครับอันนี้คือแบบเกณฑ์ทางโหราศาสตร์แบบสำคัญเลยหมอแมนจะอธิบายให้ฟังนะ คืออาจจะนอกเรื่องไปนิดนึงนะแต่ว่าขอให้ฟังนะ เป็นเกร็ดความรู้นะครับ ดาวคู่ธาตุของพฤหัสคือดาวจันทร์นะครับกำลังของดาวจันทร์คือ15นะครับเขาบอกว่าดาวที่จะหลุดจากมาตรฐานเป็นนิจได้เนี่ยจะต้องมีองศาที่เกินกว่าองศาของคู่ธาตุ องศาของคู่ธาตุคือ15เกินกว่า องศาของคู่ธาตุก็คือต้องเกินกว่า15ถึงจะหลุดจากการเป็นนิจแบบ 100% นะครับ แต่องศาตอนนี้ดาวพฤหัสอยู่ที่3องศา4องศา มันไม่ได้หลุดจากการเป็นนิจ 100% นะครับ <laughs> นี่ก็คือสิ่งที่หมอแมนบอกว่าทำไมถึงให้เปอร์เซ็นต์ที่ว่าขึ้นมาเนี่ยจาก 50% เป็น 70% อะไรแบบนี้มันยังไม่ได้100นะครับแต่ขึ้นมานะครับเพราะว่าได้เกณฑ์เนี่ย นิจพังคะเนี่ยราชาโยคเนี่ยถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีแล้วนานๆจะเป็นแบบนี้ครั้งหนึ่งด้วย นะครับ ก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแล้วกันสรุปให้เข้าใจง่ายๆว่าราศีพฤษภนะหลังจากดาวเสาร์ย้ายนะดวงปังขึ้นแต่นะครับมีแต่นะคนฟังมาถึงตอนนี้แล้วแบบพอหมอแมนพูดว่าแต่แล้วเนี่ยอาจจะแบบโอ้โหสะดุ้งเลยนะครับแต่คุณจะต้องรอให้ผ่านวันที่27ธันวาคมไปก่อนนะครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยนะครับเขายังอยู่ตรงนี้นะครับเปรียบเสมือนหอกข้างแคร่เสาอังคารนะดาวอังคารนะพูดผิดดาวอังคารที่อยู่ตรงนี้นะเป็นหอกข้างแคร่ เสาเขายื่นขึ้นมาปุ๊บสัมพันธ์กับดาวอังคารเป็นคู่ดาวแห่งการแตกหักทะเลาะวิวาทดาวแห่งการปะทะดาวแห่งอุบัติเหตุดาวแห่งเหตุเพศภัยที่จะเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนนะครับนี่คือคู่ดาวที่อันตรายนะครับถึงแม้ว่าดาวพระอังคารเขาจะโคจรถอยหลังประสิทธิภาพความรุนแรงของเขาอาจจะมีไม่ได้มากนักเพราะว่าดาวเขาถอยหลังอยู่แต่ว่าดาวเสาร์กับดาวอังคารเวลาประกอบกันปุ๊บเนี่ยโอ้โหคุณต้องระมัดระวังเรื่องอะไรครับหนึ่งเลยระมัดระวังเรื่องเมื่อกี้ทายเรื่องชื่อเสียงไปใช่ไหมครับว่าคุณจะดีขึ้นนะครับแต่ในช่วงตั้งแต่5ถึง27ธันวาเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียงเลยนะครับเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือเรื่องคนมาพยายามจะดิสเครดิตคุณนะครับระวังสิ่งที่คนจะมากล่าวหานู่นนี่นั่นหรือพยายามที่จะล้มคุณนะครับตรงนี้คือสิ่งที่ให้ต้องระวัง แต่สังเกตไหมว่าหมอแมนไม่ทายว่าคุณจะต้องล้มคุณจะต้องม้วยมรณานะครับหรือว่าคุณจะต้องแบบว่าต้องแย่ต้องโดน ทำไมรู้ไหมเพราะว่าสุภะมันเป็นเกษตรไง เกษตรนั้นคือความมั่นคงสมบูรณ์ หนักแน่นนะครับ เขาอยู่ในเรือนของตัวเองเขาเข้มแข็งเขามั่นคงเขาหนักแน่นแต่ เขาโดนคนอื่นเนี่ยโดนศัตรูเนี่ยมาจากเรือนวินาศเนี่ยโดนจากคนที่ไม่หวังดีที่อยู่แอบอยู่เบื้องหลังเนี่ยคุณเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วคุณเนี่ยดังเป็นที่รู้จักคุณเจริญก้าวหน้าแล้วไอ้คนที่มันไม่ได้อย่างคุณเนี่ย มันจะจ้องเล่นคุณ นึกออกไหมเข้าใจเนาะมันมาจากเรือนวินาศอังคารเนี่ยมาจากเรือนวินาศวินาศเนี่ยมันคือศัตรูที่ไม่เปิดเผยนะครับคนที่มันแอบอยู่ข้างหลังไม่เปิดเผยไม่ เหมือนกับคุณเล่น Facebook คุณโพสอะไรไปเต็มที่ปกติเลยไอคนคนนี้มันก็เป็นเพื่อนในเฟซนะครับแต่มันไม่แสดงตัวฮะมันไม่มาเม้นไม่มาไลค์ไม่มาอะไรเหมือนมันไม่มีตัวตนแต่นะครับ เวลาเราล้มมันกระทืบซ้ำ นะเวลาเราล้มมันกระทืบซ้ำหรือเวลาที่เราไม่ได้ล้มหรอกแต่เราได้ดีเกินหน้าเกินตามันแอบเล่นลับหลังเราแอบแทงหลังเรานะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีพฤษภบอกกันก่อนนะครับว่าไอ้ที่ว่าดีเนี่ยดีสุดๆเฮงดังปังรวยเนี่ย นะก่อนที่จะดีถึงขั้นนั้นมันมีหอกข้างแคร่อยู่นะครับมันมีมารผจญอยู่ในช่วงเดือนสุดท้ายของปี ถ้าคุณหนักแน่นมั่นคงพอถ้าคุณอดทนผ่านไปได้คุณแก้ไขสถานการณ์นะครับแล้วก็บอกเลยว่าไม่ต้องไปสู้รบปรบมือเพราะว่าอะไร สู้ไปก็เปลืองตัวนะครับ ตำแหน่งของคุณเนี่ยตำแหน่งความก้าวหน้าของคุณเนี่ยตำแหน่งชื่อเสียงคุณมันมั่นคงอยู่แล้วเพราะนั้นไม่ต้องกลัวพวกนี้พยายามดิสเครดิต มันจะแพ้ภัยตัวเองนะครับคุณมีดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนศุภะเพราะฉะนั้นคุณต้อง มีสติ มั่นคง สุขุมรอบคอบมีเหตุมีผลทำอะไรต้องอยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลนะครับแล้วก็ ต้องรอบคอบมีสติเข้าไว้แล้วคุณจะชนะทุกอย่างจะผ่านไปได้ นะครับ เห็นไหมครับว่าไอ้ที่ว่าดีนั้น เอ้ยมันมีดีนะแต่มันต้องรอเมื่อไหร่และไอ้ที่ว่าไม่ดีนั้น มันมีอะไรให้ต้องระวัง นะครับตรงนี้เป็นไกด์ไลน์ให้กับชีวิตของเราได้เป็นอย่างดี นะครับ ชาวราศีพฤษภหากคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับถือว่าเราเป็นเพื่อนกันหมอแมนก็ลัคนาราศีพฤษภเช่นเดียวกันกับคุณนะครับก็ต้องเจอเรื่องพวกนี้เช่นเดียวกันเพราะนั้น กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ท่านจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆของหมอแมนนะครับพบใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ